เฮ้อ วันนี้ร้อนจังเลยนะ อ้าว ไอศครีมของฉันถือไว้แล้วละลายนี่นา ฮึม ฉันสงสัยจังว่าทำไมไอศครีมถึงได้ละลายเมื่อถือ อะไรเหรอแท็บส์เข้าไปในรถไอศครีมเพื่อถามผู้เชี่ยวชาญงั้นเหรอ เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย ฉันต้องมีปีก แขนขุด แล้วก็เท้าเป็ดด้วย
ยืนยัน ปีก แขนขุด เท้าเป็ด
เปิด Blippi Station Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัยแล้ว ไปหาคำตอบกันว่าทำไมไอศกรีมถึงละลายเมื่อเราถือ ย่อส่วนแล้วนะ วู้ฮู้ฉันอยู่ในรถไอศกรีมแล้ว
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉันนะ ฉันชื่อเชอรี่ป๊อป ยินดีที่ได้เจอนะ
สวัสดีครับคุณเชอรี่ ผมบลิปปี้ ผมสงสัยว่าทำไมไอศครีมถึงได้ละลายตอนที่เราถือ
ฉันรู้นะ แต่ก่อนอื่นเรามาสนุกแบบเย็นเจี๊ยบกันเถอะ
ได้เลยครับ วู้ฮู้เล่นไอศครีมบอร์ดกัน
วู้สไลเดอร์ไอศครีม
ดำช็อกโกแลต fudge กัน คุณเชอรี่ คุณกำลังละลายเหรอครับ
ใช่จ้ะ ฉันกำลังละลายเพราะฉันอุ่น แต่ฉันจะเข้าไปพักในตู้แช่ แค่แป๊บเดียวก็จะหยุดละลายแล้วจ้ะ อืม เย็นสบาย
ข้างในเป็นยังไงบ้างครับคุณเชอรี่
เย็นสบายมากเลย ฉันแข็งเหมือนเดิมแล้ว
<laughs> ว้าว ข้างในนี้หนาวมากเลยนะครับ
ใช่แล้วจ้ะ ที่ฉันชอบความเย็นก็เพราะฉันเป็นขนมหวานแช่แข็งไงล่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสำหรับฉันคือ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์หรือ ศูนย์ องศาเซลเซียส การอยู่ในที่ที่เย็นจะทำให้ฉันไม่ละลาย
แบบนี้เอง ฉันเข้าใจแล้วเหมือนกับไอศครีมของฉันเลย เมื่อนำออกจากตู้แช่ ความร้อนในบลิปปี้โมบิลจะทำให้มันละลายเมื่อถือไว้
ดูเหมือนว่าไอศครีมของเธอน่าจะแวะมาที่นี่นะ
ใช่เลยครับ และหมายความว่าผมได้คำตอบสำหรับคำถามแล้ว ทำไมไอศครีมถึงได้ละลายเวลาที่ถือ เพราะว่า ไอศครีมจะละลายเมื่อมันอุ่นเกินไป เราจึงต้องเก็บเอาไว้ในตู้แช่ไงล่ะ อัปโหลดคำตอบเลยแท็บ คุณเชอรี่ ขอบคุณสำหรับการผจญภัยแสนอร่อยนะครับ มันเยี่ยมมากเลย
<laughs> ไว้เจอกันจ้าบลิปปี้
<laughs> บายบายครับ